ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย นักกีฬาเราจะดูทีมที่ดูแลอยู่สมัยก่อนนี่ก็คือทีมกองทัพภาคที่สาม ใช่ไหมแล้วทีมพิษณุโลกด้วยเราก็มองดูมาแข่งบอลประชาชนในระดับต่างเราก็มาแอบดูอยู่ตลอดทั้งเยาวชนด้วยอะไรด้วยนะฮะเพราะนั้นนักกีฬาก็ก็ ก็ได้รับการพิจารณามาขั้นต้นแล้วที่เล่นในให้หน่วยต้นสังกัดของตัวเองนะ ก็เรามองดูอยู่ทั่วทั้งพิษณุโลกอยู่แล้วฮะ โดยเฉพาะทีมที่เป็นหลักจริงๆก็จากกองทัพภาคที่สาม
อ่าสภาพของทีมตอนนี้ ภายในทีมเป็นอย่างไรบ้างครับ
เอ่อ ก็พูดจริงๆก็อยู่อยู่กันด้วยใจนะฮะช่วงนี้อยู่อยู่กันด้วยใจเพราะว่าเราเราก็ก็อย่างที่ทราบว่าเราไม่มีงบประมาณ แล้วก็ เราตั้งใจที่จะไม่ติดลบเพิ่ม เพื่อที่จะให้พร้อมที่สุดในปีหน้า ปีหน้าถึงเราจะมีงบประมาณน้อยอย่างไรก็ตามแต่ก็คงไม่ถึงกับติดลบคงมี เพราะนั้นเราจะวางแผนให้ใช้เท่างบประมาณที่มีอยู่นี่ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าที่จะวางวางแผนใช้เงินเกินไป จะเป็นปัญหาแบบปีที่แล้ว ปีที่แล้วเราเป็นปัญหาเพราะเราวางวางเป้าว่าเราน่าจะมีงบประมาณอยู่ จำนวนหนึ่งแล้วไม่ได้ตามนั้น เมื่อเมื่อไม่มีมาตามนั้นเนี่ยทำให้ทีม ทีมต้องต้องในปีนี้เป็นปัญหาเพราะว่าเรา มันจะผูกพันมาถึงปีนี้เพราะปีแล้วเราติดลบปีนี้ก็เท่ากับเรา มีงบประมาณสร้างทีมติดลบด้วยถูกไหมมันจะเป็นจะผูกพันมาถึงปีนี้ นอกจากเราจะต้องเสียนักเตะไปที่ดีๆไปประมาณเป็นสิบคนนะที่เราเสียไปเนี่ยนะประมาณสิบ สิบคนสิบกว่าคนเนี่ย ก็ก็ เพื่อไม่ให้เป็นปัญหาในปีหน้าเพราะในปีนี้เราต้องเจียมเนื้อเจียมตัว และพัฒนาเด็กใหม่ๆของเรา ห้าหก คนเนี่ยให้ให้มีขีดความสามารถมากขึ้น เพื่อจะเล่นในปีหน้า เออก็ก็เล่นกันด้วยด้วยใจก่อนนะแล้วด้วยใจก็เป็นการซื้อใจกันอยู่ในปีนี้ พอ ก็ได้เห็นท่าแท้ของคนนะว่าว่าเล่นด้วยใจหรือว่าสภาพที่บ้านหรือว่าสภาพส่วนตัวมีความจำเป็นจริงๆนะเราเรามองด้วยนะ ก็ จริงๆแล้วนักกีฬาเนี่ย ผมไม่ใช่มองแค่เอามามาเล่นในกีฬานะสิ่งที่เป็นห่วงนักกีฬามากที่สุดคืออนาคต นักกีฬาที่เราเสียไปจำนวนหนึ่ง นอกนอกจากว่าขีดความสามารถดีต้องมาเล่นที่ที่มีงบประมาณสูงกว่ารายได้ดีกว่าก็ต้องไปโอเคเราก็ให้ไปอยู่แล้วนะ อีกจำนวนหนึ่งเราต้องหาอนาคตให้กับเขา เช่นเราสามารถที่จะสนับสนุนให้เข้านักเรียนในสิบได้ อะไรได้เนี่ยนี่เราต้องสนับสนุนเข้าไป นี่มันเข้าเรียนในสิบได้แล้วอย่างยกอย่างเช่นฟิตอย่าง ฟิตอย่างเฟนอย่างเบอย่างไรจำนวนมากหลายคนอย่างตาลเนี่ย จ็อบเนี่ยนะที่เห็นไปเนี่ยส่งเข้าเรียนในสิบไปหมด แต่เมื่อเมื่อไปแล้วเนี่ยก็ก็อย่างอย่างที่ทราบเป็นข้าราชการต้องเล่นให้กับสโมสรกองทัพบกกับเล่นของหน่วยไม่สามารถกลับมาเล่นกับเราได้ แต่แต่เราเองก็พอใจนะเพราะว่า นักกีฬาเราเราห่วงที่อนาคต มากกว่าที่จะมามาผูกพันอยู่กับเราแล้วห่วงไม่ให้ไปไหนแล้วก็เด็กก็ไม่มีอนาคต ครับเรามองที่อนาคตมาอันดับหนึ่งนะคงไม่ใช่เงินตอบแทนแค่ แต่ละนัดที่แข่งขันไม่ใช่ เราต้องมองอนาคตเด็กด้วย